พริกจี่ไม้ละ10 ลูก10 ลูกครับผม จี่เตาแก๊สมาร้อนๆอันนี้11มันสุกลูกนึง เป็นภาคที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วครับผม เดี๋ยวต้องไปเบิ่งตอน ลงคลิป เดี๋ยวเรือข้างบ้านร้านประจำผมไปก่อน คลิปไหน รับรองครับผม มีอะไรแปลกๆให้ดูอยู่แล้ว ไปเจอนะเพิ่มโดนครับไปเที่ยวเหนือเพิ่งมา เดี๋ยวผมร่างเฮ็ดให้ลูกค้าครับ อยู่เหนือไม่หนาวเลยนะเพิ่มสู้บ้านเราไม่ได้เลย
ร้อน
นี่ครับพอดีทำ ซุปหางวัวผม ทำก๋วยเตี๋ยวต่อเลย
ขโมยแม่มาครับ
<laughs>
ครับผัดกะเพราครับ
ไปห้องยังครับ
ผัดกะเพรา ผัดกะเพรา ผัดกะเพราหมู ผัดแล้วผัดกะเพราไม่รู้ครับ
ดูอาดผม โอ้สินไหมสวยมากเลย ลองเด็ดเลย
ขโมยแม่มาครับ
<laughs> หายากครับหางวัวที่เขาเจ้าเผาแล้วมาขายตลาดแม่เห็นแม่จะซื้อก่อนเลยแล้วก็มาต้มเอง สุดยอดเลยครับผม
ซุปหางวัว
เพิ่มซอสฝาเขียวซีอิ๊วขาวครับเมื่อกี้นี้น้ำปลาลงไปนิดหน่อยแล้วปรุงรส ก็ลวกเส้นมาแล้วโอ้โหอย่างเยอะ ร้อนๆรับรองครับผมหายเหนื่อย อีก3ใหม่ครับสไตล์แน่นอน
เตี๋ยวจับกังชามใหญ่
แถวในกรุงเทพเขาเรียกจับกังมาเพิ่ม ไม่เยอะสิป่ะครับ
ใหญ่กว่านี้อีก
อืมแซ่บมากนะครับผม
20 บาทบะหมี่3ก้อน เรียกเตี๋ยวจับกังถ้วยละ20 บาท กินจนลุกไม่ไหวเลย
<laughs> ของโปรดลงไปครับถั่ว เดี๋ยวจับกังก็กินให้หมดด้วยเพิ่มบอก
เขาปรับเด้อ บะหมี่จับกังเพราะว่าถ้วย20 บาทเอง ต้องกรรมกรจริงๆถึงจะกินหมด ถ้าใครไม่แน่ใจอย่าไปกิน
<laughs>
เพราะงั้นโดนปรับเขาให้กินให้อิ่มแล้วเขาไม่ได้ให้แบบ ประชดนะ
ครับ
ไม่งั้นเขาจะเรียกบะหมี่จับกัง เพราะว่าพวกจับกังมันใช้แรงงานเยอะ เครื่องมือเยอะ ส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่จับกลางไปกินแท็กซี่สามล้อทั้งนั้น
อืม
แมสเซนเจอร์อะไรพวกนี้ไม่มีจับกลางหรอก
ประหยัดประหยัดครับ
คนทำงานใส่สูทยังไปนั่งกินเฉยเลยน่ะ สาวเอาพกออฟฟิศกินหมดเลย มันโอ้โหอิ่มนะเยอะ อร่อยด้วยไม่ใช่ไม่อร่อยนะอร่อยด้วยนะ
ผมดูแล้วผมน้ำลายไหลตามแล้วแต่ก่อน
โอ้ยอร่อยด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่อร่อย
อุ้ยน่ากินครับผม
นั่งสูบยาในรถครึ่งชั่วโมงแท็กซี่ บอกไม่ไหว
รอย่อยเปล่า
รอย่อย
โอ้โห
แน่นปึกชามเดียว20 บาทสมัยก่อน เดี๋ยวนี้ขึ้นละมั้งหมูแพง อย่างต่ำก็30ไปแล้ว
ครับ เอาเป็นความน่ากินครับผมเฮ้ยนี่ เดี๋ยวไปซดกันครับ ดึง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  สวัสดีครับผม นะครับ วันนี้เจอน้ำเพิ่มนานจัดเต็มเลยวันนี้ พริกจีสามใหม่ครับผม รับรองสะใจพริกกะเหรี่ยงแบบอีสานพร้อม10อันนี้ก็ไม้ละ10อันนี้ไม้ละ11เลยกินไปกับทีละไม้ทีละไม้เรื่อยๆครับผมถึงจะแบบแซ่บครับผมถ้ากินแบบครั้งเดียวมันแบบสะใจเฉยๆเริ่ม จิ้มกะปิ
กันเลยกันเลย ที่บ่ายสั้นสั้นสั้น
จำคำเดียวแบบ สามหนึ่งสี่สุดยอดเลยผมว่า
ยิงไว้ยิงไว้ ยิงไว้ก่อน
เด็กเขากับซุปแบบเตี๋ยวเรือ ลิ้นเสียประจำอยู่นี่ครับผมต้องให้มันเย็นก่อนขออนุญาตให้มันเย็นก่อนครับผม รูดเลยครับ10 ลูก
พอแล้วว่าหมด โอ้ยมาทานแท้ มาทานเที่ยงการกินมาทานแท้ โอ้ไอ้ไส้กินมาทานแท้
มาที่นี่ที่เด็ด
แต่การก็ว่า
ครับ
โอ้ คำใหญ่ตัวนี้ ใส่ผักเนี่ยครับใส่ผักครับใส่ผักเนี่ย
พริกอีกพริกอีก มาครับคนมาเชียร์พร้อม ติมกะปิจะไรปะ ยิ้มหรอปะ ลงสภาพตอนนี้ก็ได้ครับผมหนึ่งไม้ผ่านไป
โอ้ กินยาก
แก่มาก
ไม่กินยากโทษ โอ้ เอา
แซ่บมากคุณจะเพิ่ม สุดยอด
มาทานไป
นะครับ
มาทาน
โอเคครับ
เดี๋ยวได้ผมเรียบร้อยแล้ว
โอเคโอเค
ครับ
สองใบรู้เรื่องครับผม นี่พริกสุกพร้อมแถมมาหนึ่งลูกอันนี้11มา11หน่วย เกือบ
แกไม่เห็นจ้ะที่เอารถบิ๊กฟูชนไอ้ ชนตรงนั้นเหรอ
ครับผมทีเด็ด ตุ่มหางวัวตรงนี้กระดูกให้จับนี่ครับผม ดึงดึงดึง สุดยอดมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผม ส่วนหนังอยู่หาง เห็นทั้งหนามัน
ทำไมรถบิ๊กฟูมัน โอ๊ย
โหระพาหอมๆเข้ากันมากเลยครับ ซุปก๋วยเตี๋ยวเรือนะเพิ่มบอกเลยครับผมพริกจี้แห้งเขาครับ
ป้า diamond 2แล้วนี่ diamond 1เลย ไม่เบบี้ชัก diamond 1เขา diamond 2คนเนี้ยไม่เมื่อกี้คนนี้ diamond แรงเพิ่มเมื่อกี้เป็น diamond 2
อืม
แรงเท่าไหร่ ยัง แรงไม่ร้อน ไม่รู้
เมนูนี่ ก๋วยเตี๋ยว หางวัวเนี่ยแบบ ส่วนมากอยู่แถบภาคใต้ครับผม
พี่ยำสุ่มทีมไหม สุ่มทีมไหมพี่อา พี่เขาใส่ชุดอะไร
แล้วก็แต่ละจานเนี่ย
สุ่มทีมใหม่
ได้น้อยมากผมว่าแต่วิญญาณมันนะครับผม แต่มัน ทำยากมากจริงครับผมบอกเลย ราคามันต้องสูงครับผม เอาไปเยอะเขาต้องสั่งพิเศษแบบนั้น เน้นๆ เฮ้ย ไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวอะไรมันแซ่บขนาดนี้ครับผม หางวัวตุ๋นเปื่อยๆโอ้โห แต่พริกสามใหม่ทำงานนะครับผม31ลูกพริกกะเหรี่ยงอีสาน บอกเลยอ่อนขนาดนี้ก็เผ็ดมาก มันอ่อนนะครับเมื่อกี้นี่แม่เอาไว้น้ำตู้เย็นที่เป็นแบบเพิ่นกินล่ะ เพิ่นใส่กินทั้งเม็ดละ2เม็ดเม็ดนึง
แล้วก็ประเด็นคือวิชานี้ด้วย พี่ยำดูเพื่อนคนนี้เรา
เส้นเล็กด้วย สุดยอด
ไม่ได้อัพ
ไปแล้วครับผม